การประเมินคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA Award ประเภทสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา และมีการบริหารจัดการศึกษาเพื่อให้ได้คุณภาพและมีประสิทธิภาพ ตาม ห้า องค์ประกอบได้แก่ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ องค์ประกอบที่ สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน องค์ประกอบที่ สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จ ตามมาตรฐานการประกันคุณภาพ ภายในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สี่ ความสำเร็จของสถานศึกษาต่อวงวิชาการ องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพ ที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีรายละเอียดการดำเนินงานดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ได้มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่าย เพื่อเป็นการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด วิสัยทัศน์พันธกิจเอกลักษณ์ อัตลักษณ์บริบทของสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและชัดเจน โดยการนำผลการประเมินคุณภาพภายในภายนอก และผลการประเมินการจัดการศึกษาจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเป็นฐานข้อมูลในการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จที่ท้าทายของมาตรฐานการศึกษา ตลอดจนได้มีการวิเคราะห์ สภาพแวดล้อมขององค์กรทั้งภายในและภายนอกเพื่อเป็นการทบทวน และปรับเปลี่ยนเป้าหมายให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อนำมาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาที่ครอบคลุม มาตรฐานการศึกษาจุดเน้นภารกิจ และค่าเป้าหมายความสำเร็จที่กำหนดไว้ เพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษาที่มีความสอดคล้องกัน องค์ประกอบที่ สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ในการออกแบบระบบการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อรองรับการพัฒนาตามมาตรฐานของสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพ สถานศึกษาในรูปแบบ ซี บี เอส โมเดลภายใต้การนำของผู้บริหารที่เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนคุณภาพ ที่ได้มีการสร้างความตระหนักและความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษาให้กับทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง จนโรงเรียนสามารถดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาแผนปฏิบัติการประจำปี มีการจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานที่ชัดเจนในแต่ละปีการศึกษา และยังใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการปรับปรุงพัฒนางานและบุคลากรอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง รวมถึงได้มีการนำรูปแบบ ซี บี เอส Model ไปใช้ทั้งในด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา และด้านการจัดการเรียนการสอนสอนในชั้นเรียน ตลอดจนนำผลที่ได้ไปใช้ในการเผยแพร่ในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้เป็นประโยชน์ในวงการศึกษาต่อไป องค์ประกอบที่ สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ใช้ระบบและกลไกการวัดและการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาเป็นระยะด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย โดยมีระบบการประเมินคุณภาพภายใน ที่สอดคล้องกับบริบทสถานศึกษา มีข้อมูลสารสนเทศในการประเมิน ตลอดจนโรงเรียนได้มีการรายงานผลการประเมินตนเอง ให้แก่หน่วยงานต้นสังกัดในรูปแบบของ ซา และมีการเผยแพร่ผลการประเมินให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องทราบผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียน นอกจากนี้โรงเรียนยังได้มีการนำผลการประเมินคุณภาพภายในมาใช้ ในการวางแผนการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอในรูปแบบของการประชุมร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมครู รวมถึงกระบวนการ พี แอล ซี องค์ประกอบที่ สี่ ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาต่อวงวิชาการ โรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์มีผลการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในภาพรวม และย้อนหลัง สาม ปีการศึกษาต่อเนื่อง อยู่ในระดับยอดเยี่ยม โดยโรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ได้ใช้รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา ซี บี เอส Model ซึ่งเป็นรูปแบบที่ได้พัฒนาขึ้นจากรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา ซี บี เอ Model โดยรายละเอียดของ ซี บี เอส Model มีดังนี้ นวัตกรรมการขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียน โดยใช้ ซี บี เอส Model ซี บี เอส Model เป็นรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีคุณภาพอย่างสมดุลรอบด้าน มีประสิทธิภาพ ความสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนและความเหมาะสมตามระยะเวลา โดยมีกรอบแนวคิดเชิงทฤษฎีเกี่ยวกับ การบริหารการศึกษารองรับอย่างสมเหตุสมผล ตลอดจนหลักการบริหารจัดการเชิงกลยุทธ์ สามารถอ้างอิงได้ และนำมาเป็นพื้นฐานในการออกแบบนวัตกรรม โดยใช้กระบวนการวงจรคุณภาพของเดมมิง ในการดำเนินงาน มีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง วางแผนเป็นการออกแบบนวัตกรรมรูปแบบการบริหารจัดการที่มุ่งสู่การพัฒนาสถานศึกษาคุณภาพ จากผลสรุปการวิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหา และความต้องการเกี่ยวกับการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านต่างๆ ด้วยเทคนิค SWOT Analysis โดยมีกลยุทธ์ในการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง Context บริบทองค์กร หมายถึงออกแบบนวัตกรรมสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมขององค์กร สอง Combination พันธมิตรหมายถึง จัดทำข้อตกลงความร่วมมือกับองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาเพื่อแลกเปลี่ยน เรียนรู้และร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาคุณภาพ สาม Culture วัฒนธรรมองค์กรหมายถึงวางแผนการดำเนินงานสอดคล้องกับวัฒนธรรมองค์กร ขั้นตอนที่ สอง ปฏิบัติตามแผน เป็นการสร้างความเข้าใจกับบุคลากรทุกฝ่าย เพื่อนำนวัตกรรมไปใช้ดำเนินงานในทุกภาคส่วน ซึ่งเป็นการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีโดยมีกลยุทธ์ในการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง Benefit ประโยชน์องค์กรหมายถึงบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุดในระดับองค์กร สอง Balance ดุลยภาพหมายถึง บริหารจัดการแบบดุลยภาพ บี เอส ซี สี่มิติคือด้านผู้เรียนด้านการบริหารจัดการศึกษาด้านการเรียนรู้และพัฒนา และด้านงบประมาณและทรัพยากร สาม Benchmark เทียบเคียงมาตรฐาน หมายถึงเทียบเคียงมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานของสถานศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ขั้นตอนที่ สาม ตรวจสอบเป็นการตรวจสอบประเมินผลการบริหารจัดการโดยยึดวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ดังนี้ หนึ่ง Achievement ผลสำเร็จหมายถึง ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานตามนวัตกรรม สอง Accountability ความโปร่งใส หมายถึง ความถูกต้องชัดเจนปฏิบัติตามหลักการที่ควรจะเป็น รวมถึงมีกระบวนการตรวจสอบความถูกต้องได้ สาม Access เข้าถึงมาตรฐาน หมายถึงบรรลุเป้าหมาย หรือมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานของสถานศึกษา เป็นการยืนยันคุณภาพ ประสิทธิภาพและผลิตภาพให้กับองค์กร ขั้นตอนที่ สี่ ปรับปรุงแก้ไข เป็นการสะท้อนผลการดำเนินงานตามสภาพจริง เพื่อพัฒนาสู่การเป็นสถานศึกษาคุณภาพที่ยั่งยืนภายใต้ดัชนีชี้วัดความสำเร็จดังนี้ หนึ่ง Supervision ผู้บริหารมีการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและมีคุณธรรม สอง Skill ครูมีทักษะและเทคนิคในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สาม Specific ผู้เรียนมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการเรียน องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์มีผู้บริหารที่มีภาวะผู้นำทางวิชาการสามารถพัฒนาทีมงานให้มีคุณภาพ ส่งเสริมให้บุคลากร และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกันขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายใน จนเป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้องและส่งผลให้คุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีบุคลากรของสถานศึกษาเป็นผู้ขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายใน ภายใต้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ พี แอล ซี ผ่านโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ โดยสถานศึกษาได้รับความร่วมมือในการบริหารจัดการคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาจากผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกอย่างต่อเนื่องได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง คณะกรรมการบริหารสมาคมผู้ปกครอง ครูและศิษย์เก่าเป็นต้น และส่งผลให้สถานศึกษามีผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการศึกษาสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และจุดเน้นของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ดังจะเห็นได้จากผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและผลการทดสอบระดับชาติที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และการได้รับรางวัลอิ่มท้องสมองใสใส่ใจวิถีพอเพียงและโคกหนองนา ซึ่งสะท้อนถึงการจัดการศึกษาของที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งพัฒนาการศึกษาด้วยระบบคุณภาพตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานของศาสตร์พระราชา
The students, teachers, and personnel cooperate effectively within the school. They apply techniques such as using the leaves to make compost, taking branches from the school and burning them for charcoal to make wood vinegar. There is also technology to process bananas and grapefruit seeds, or Isan's almonds. Network also adhere to the principle of moderation, being reasonable, having built-in immunity and morality. Thus, it can reflect material, social, cultural, and environmental dimensions. These principles are applied in various activities in school, so that students can extract lessons based on the principle of sufficiency economy. The school had collaborated with community in its service area according to the principle of sufficiency economy. The students are frequently taken to lunch outside the school during such activities. Expert speakers are invited to provide knowledge, such as mushroom cultivation, reforestation, and making things from local materials. Students, teachers, and educational personnel all have embraced the philosophy of the sufficiency economy and applied it in daily life to create a good quality of life. Thank you so much for your attention and hope you guys have amazing time today. Thank you so much.
Thank you.